มาชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวที่วังน้ำเขียวกันต่อเลยนะคะสำหรับงานเบญจมาศบานในม่านหมอก ปีนี้ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวร่วมกันทำบุญตักบาตรในไอหมอกค่ะ บรรยากาศที่แปลงสาธิตดอกเบญจมาศเริ่มบานออกดอกเบ่งบานแล้วกว่า 30% ค่ะ ซึ่งลานดอกเบญจมาศนี้ตั้งอยู่ข้างองค์การบริหารส่วนตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาโดยในปีนี้งานเบญจมาศบานในม่านหมอกครั้งที่ 22 จะจัดขึ้นในวันที่ 9 ถึง 25 กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถเข้าไปเที่ยวชมได้ฟรี โดยกิจกรรมภายในงานที่น่าสนใจสำหรับปีนี้นะคะ ก็คือในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ เวลา 6:30 น.จะมีการตักบาตรพระสงฆ์ท่ามกลางทุ่งดอกเบญจมาศบานหลากหลายสายพันธุ์ รวมถึงยังมีพิธีเปิดงาน และชมแปลงดอกเบญจมาศที่ปรับเปลี่ยนอย่างสวยงาม ซึ่งท่านใดสนใจอยากจะร่วมทำบุญตักบาตรท่านสามารถเดินทางไปลงทะเบียนได้ในวันดังกล่าวที่บริเวณหน้างานนะคะซึ่งท่านจะได้รับสิ่งของจำนวน 200 ชุดในการร่วมทำบุญตักบาตร โดยได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครราชสีมา ซึ่งมีการนิมนต์พระสงฆ์มาจากวัดในพื้นที่ตำบลไทยสามัคคีค่ะ โดยทางด้านนายสมภพมุกดาสนิทในอำเภอวังน้ำเขียวเปิดเผยว่า ในปีนี้ไฮไลท์ของงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือในวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้ เวลา 17 นาฬิกาซึ่งไฮไลท์จะมีอะไรนั้นขออุบเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ไปชมณสถานที่จริง ส่วนในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์ค่ะ ก็จะมีการจดทะเบียนคู่สมรส ท่ามกลางแปลงดอกเบญจมาศบาน รวมถึงยังมีการออกร้านขายผลิตภัณฑ์จากชุมชนของดีอำเภอวังน้ำเขียวด้วย เชิญชวนไปเที่ยวกันได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 25 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ